จริงๆเราก็คบกันที่อังกฤษตั้งแต่ 16 เพราะฉะนั้นเราก็สเปนเวลาอยู่ที่นั่นจนถึงเราสักอายุ26 27ที่หลายอย่างที่มัน หล่อหลอมความสัมพันธ์หรือรู้จักกันหรืออะไรที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นมาตอนเด็กเราก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกเราชอบอะไรแบบไหนแบบไหนมันก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะ
ชอบห้องทำงานออมค่ะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยออมก็จะนั่งทำงานแล้วก็ นั่งทำงานศิลปะอะไรเงี้ยกับหญิงเอง
ชอบทำอาร์ตกับคุณแม่ค่ะ วาดรูป
วาดรูปใช่ไหมคะเราก็ชอบทำ customize ก็จะเอาของเล่นที่แบบเหมือนเบื่อแล้วไม่ค่อยเล่นแล้วเอามา paint ใหม่
โบสถ์ของเอน่าจะเป็นห้องสมุดนะครับห้องนึงใช้บ่อยมากที่สุดแล้วก็อาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงก็น่าจะเป็นห้อง study ของเอ ของสะสมออมก็จะมีของสะสมของเขาเอก็จะมีของสะสมของเอ
ออมนี่ออมก็จะมีพวกblue and white นะคะ ก็จะเป็นพวกเซรามิกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นที่มาของห้องทำงาน ก็ห้องทำงานก็เลยแต่งตามเป็นคอนเซปต์ตาม blue and white เลยอะ
เอสะสม แผ่นเสียงมา10กว่าปีไวน์มาสัก20ปีแล้วก็
รูปนก
รูปนกในห้องทานข้าวแต่นั้นน่าจะประมาณ5ปีหลังแต่ทำห้องนั้น
ในห้องทานข้าว ก็ฝากติดตามหนังสือ Hello ฉบับนี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าคงมีเรื่องราวน่าสนใจเหมือนทุกๆฉบับที่ผ่านมานะคะ